ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับนะก็ ที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้พูด ถึงนะครับ เอารถเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับเขาตัวเนี้ยนะไป แกะนะครับเครื่องยนต์นะครับ เพื่อดูข้างในนะครับเปลี่ยนหัวใจใหม่นะครับ คือผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจใหม่นั่นแหละนะครับ เปลี่ยนวาล์วลูกสูบอะไรใหม่นะครับ ให้พี่ช่างเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็ โอเคครับได้ ผมมาลองดูนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้มาเมื่อวานนี้ก็มาลองขับดูนี่ รู้สึกว่า แบบปื๊ดๆขึ้นเลยนะครับ บิดอะไรก็แรงกว่าเดิมนะครับนะก็แต่ ไปจนมิดไมล์อะไรอย่างเงี้ยครับ เกินไปนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่บิดไมล์เป็นหรือว่าเป็นขาแว้นอะไรยังไงนะครับ <laughs> นะก็ ขับขี่ตามปกตินะครับ ไว้ ขับขี่ไปตามถนนหนทางตาม หมู่บ้านนะครับ แค่นั้นเองนะครับนะแต่ก็ผมลองทดสอบลองแล้วนะครับนะหลังจากที่ไป modify มาใหม่นะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่นะก็รู้สึกว่า ดีกว่าเดิมนะครับ แรงกว่าเดิมเยอะหลายเท่านะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา ทำการ พูดถึงอาการหลังจากที่เปลี่ยนลูกสูบเก่าวาล์วเก่านะครับ ออกใหม่หมดเปลี่ยนหัวใจใหม่หมดเลยนะครับ ก็ อาการนะครับก็ ตอนนี้มันก็เสียงมันก็ดังดังอยู่นะเพราะอาจจะพี่ช่างเขาบอกว่าลูกสูบ อะไรนะพวกนี้ลูกสูบแหวนอะไรอาจจะยังไม่เข้าที่อะไรเงี้ยนะครับ แกนลูกสูบหรืออะไรเนี่ยมันเป็นรถคันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เขาแต่งมาก่อนนะผมก็ อย่างว่านะก็เดี๋ยวเราไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ขับขี่ไปสักพักหนึ่งก็คงจะ ดีนะครับนะผมคิดว่ายังไม่เข้าที่นะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยววันนี้ผมจะได้ทำ ไปด้วยนะครับ ในรูปแบบสไตล์แปลกแหวกแนวของผมนะครับคือ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงอาการแล้วสตาร์ทให้ดูนะครับนะตอนนี้นะครับ จะเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเอาไปทดสอบลองมาแล้วนะครับก็ เนี่ยนะครับ จะ ของ โอเคนะครับ แน่นกว่าเดิมนะครับ ไม่มีควันแล้วนะครับ โอเคครับผม มันก็ จะมีเสียงดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ มันเร่งเองนะครับเพราะไม่มีใคร สตาร์ทมันเร่งเอง อาการมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาเร่ง มันอาจจะเร่งเองนะครับ คือ <laughs> โอเคครับคือเอาง่ายๆนะครับมัน บางครั้งเห็นไหมที่ผมปล่อยเห็นไหมมันก็เร่งเองนะครับคือเขาตั้งเกมใหม่แล้วนะครับคือถ้าเร่งอ่อนกว่านี้เนาะมันก็จะดับใช่ไหมครับ ก็ประมาณนั้นแหละช่างมันเถอะนะแต่ก็ คุ้มก็ขอให้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็ยังดีกว่ารถคันรุ่นเก่าๆนะ รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณราคา 6,000 นะครับ นะ ก็เขาเปลี่ยน ลูกสูบเปลี่ยนอะไรให้ใหม่นะครับเปลี่ยนวาล์วใหม่ก็1,000 กว่าเองนะครับก็1,100 บาทนะก็ คงจะได้ของดีแหละเนาะก็ช่างก็หวังจะให้ ได้ดีแหละนะครับก็เป็นสตาร์ทมือนะครับนะแล้วก็สตาร์ทเท้าดีกว่ารุ่นเก่าๆที่ไม่มีสตาร์ทมือนะครับโอเคนะครับก็ขับไปไหนมาไหนได้โอเคครับ นะก็อาการอย่างที่เพื่อนๆพี่น้อง ได้เห็นได้ทราบกันนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ฉวยโอกาสนะครับรีวิวนี่ครับล้างให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับนะก็ล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวฉีดนี่ครับตามนี้นะครับผมไม่ได้โปรโมทนะก็ นี่ครับ ซื้อมานานแล้วอยากจะลองดูนะครับว่า ก็จะลองดูนะครับโอเคเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับสีเขียวก็ซื้อมานานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยังไม่ได้ใช้ทดลองแล้วล่ะเคยทดลองใช้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ใช้จริงๆจังนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองใช้แบบจริงๆจังนะครับไม่รู้ว่าจะ ใส่ได้เปล่านี่ครับก็ ตัวนี้นะครับก็ใส่กับสายยางนะครับ ก็สายยางก็คงจะ เนี่ยก็เป็นขันอย่างนี้นะครับ ก็ น้ำก็คงจะรั่วซึมอยู่นะครับแต่นี่ผมก็ลองดูแล้วนะครับก็ต้องขันแน่นๆนะครับแต่เราใช้มือก็อาจจะพออยู่นะครับส่วนตัวนี้ก็นี่ครับคือเราก็ต้อง กดอันนี้เอาไว้สำหรับให้รัดกับตัวนี้นะครับก็มันอยู่แล้วโดยแหวนตัวนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ก่อน โอเคครับ เนี่ยตอนนี้ก็ ใส่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับก็จะอยู่ลักษณะนี้ อันนี้เนี่ยคือเป็นแรงดันน้ำนะครับ ที่เราปรับหัวฉีดได้นะเป็นหัวทองเหลืองนะครับเขาก็เวลาเราเนี่ยเราสามารถที่ค้างนี้ได้โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดแล้วก็ล้างดูกันนะครับ มา หลุด อ๋อมัน แรงดันน้ำมันอันนี้อยู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละเห็นไหมครับ ผมจะ คือมันปรับได้นะครับหัวฉีดเนี่ยเห็นไหมมันปรับได้นะเห็นไหมถ้าเราก็ปรับตัวนี้นะครับ เราก็ เห็นไหมครับ นะคือผม แต่ว่าต้องใช้อะไรนะมือมัน ลื่นนะครับมันก็ต้องใช้อะไรเนี่ยคือ โอเคเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้มันก็รั่วอย่างนี้แหละนะครับเราต้องพันให้แน่นแต่อันนี้ก็ปกตินะครับ ผมไม่แน่นนะครับ ผมเปิดไม่เต็มแรงนะครับ ก็คือ ก็ได้แค่นี้แหละมันคือเราต้องเปิดไว้เพราะ มันไม่แน่นนะครับเราก็ต้องเอาแค่นี้ล้างได้แค่นี้นะครับปิดนี้ไปก่อนนะครับโอเค ตามนี้ก็แล้วกันนะ ปิดไปนะ ก็พอที่จะล้างนะครับ ล้างได้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าเปิดแรงเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะนี่นะ ประมาณนี้ นะครับ มันก็หลุดนะครับ ต้องใช้ตัวนี้เข้าสวมนะครับ ต้องใช้แหวนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง แหวนตัวนี้ ต้องสวมกับไอ้ที่ตรงนี้หน่อยนะ มันจะได้ มีแรง แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ กำลังสวมแหวนตัวครอบนี้อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมคิดว่าคงจะอยู่แล้วนะครับ เนี่ยผม มาทำตัวนี้อยู่นะครับ นี่ครับผมก็ ขันเจ้าตัวนี้อยู่ นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวก่อนครับ ให้มันแน่นตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เมนูรับ โอเคครับ เนี่ยผมก็จะเปิดตัวนี้เต็มที่แล้วนะครับ นะ ตั้งอยู่มุมเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งก้มนิดนึงนะครับ โอเคครับนี่ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคอันนี้เปิดเต็มเหนียวค่อยๆดูสิ โอเคครับ โอเคแล้วนะครับ เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้นะครับปิดไปครับ จะล้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็เช็ดๆนะครับ เนี่ย ต่อไปนะ ล้างสมัยเลยนะ หลุด สละไปก่อนนะครับ หัวฉีดเนี่ยมันก็ปรับได้นะครับ ปรับแบบ หมุนได้ ปรับตามนี้แหละนะครับ ฉีดไปนะ โอ้โหนะ อย่างนี้เลยนะ กันฝุ่นกันอะไรออกนะ อันนี้ ก็ฉีดไป จริงๆมันจะหลุดแล้วนะ เป็นมือใหม่หัดล้างนะครับ ก็ล้างแบบนี้แหละสเปะสปะนิดหน่อยนะครับโอเคแล้วเนี่ยเห็นไหม ไป เนี่ยนะ ล้างน้ำเปล่านะครับฉีดน้ำเปล่าก็พอละนะครับเดี๋ยวเช็ด โอเคละ พอ นะครับ พอแล้ว นะราดนี่สักหน่อยนะ โอเค ก็ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายนะครับก็ใช้ตัวนี้เลยเช็ดนะครับง่ายๆนี่ครับ ประมาณนี้ ทีแรกเราต้องเช็ดที่หัวก่อนสิ ข้างบนก่อนนะครับที่ข้างบนก่อน อาจจะเช็ดแบบสเปะสปะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปมันก็เช็ดไปเช็ดมานี่มันก็คุ้นมือคุ้นเคยนะครับเคยชินเองนะครับ ให้เขา ใหม่สักหน่อยนึง ไม่ต้องทาน้ำลงน้ำยาอะไรแล้วนะครับ ก็ง่ายๆสไตล์แบบ ล็อกๆนะครับ นี่กระจก ใครจะ ติดต่อรับจ้างเช็ดรถนะครับก็เชิญได้นะครับ <laughs> ก็เช็ดตามแบบนี้แหละนะ ง่ายๆตกงานเอาสิครับ <laughs> นะ ก็ ครั้งแรกนะครับก็อย่าว่ากันนะก็เช็ดให้ดูเฉยๆนะ มานี้ก็รีวิวให้ชมเรื่องอะไรนะ ก็แค่คือเอารถไปโมดิฟายเปลี่ยนหัวใจใหม่นะครับ เปลี่ยนหัวใจใหม่แล้วทีนี้ก็ แล้วทีนี้ก็ได้เอา ฉวยโอกาสได้มาขัดล้างรถนะครับก็โอเคนะครับ มันก็ดูเป็นรอยเป็นนี่ก็ช่างมันนะครับ ก็มานี้นะ เสร็จแล้วล่ะนะครับนะ โอเคแล้วอันเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทให้รีวิวให้ชมดูกันนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนเก่าไหมนะครับนี่ก็ใสแววๆแล้วนะครับ โอเคเนี่ยก็ ขัดเช็ดแล้วล้างแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับ ก็ แบบง่ายๆนะครับ ดูท่อดูอะไร นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับรถผมเป็นสไตล์เคยแต่งมาก่อนนะรถคันนี้นะครับเคยแต่งมาก่อน นะครับ ก็จะมีช่องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ ชมอีกทีนึงนะครับว่าเกียร์ไมล์เนี่ย เสียแล้วนะครับก็สายมันตัดไปแล้วนะครับแล้วเกียร์น้ำมันก็ยังดีอยู่นะครับ นะก็ ประมาณนี้นะครับ นี่โอเค นะลองสตาร์ทดูซินะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นะ อย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ โอเค ไปตรงนี้ ควันก็ยังออกเหมือนเดิมนะครับ นะมันก็ ยังดับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว แค่ ตัวนี้ก่อน ขออภัยนะที่ ถ่ายแบบนี้นะครับผมก็ ไม่มีใครช่วยถือให้นะครับ ทำเองหมดนะโอเคนะ เดี๋ยวตัดใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ นะครับเห็นไหม เนี่ยมันก็จะทำท่าจะดับ เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เมื่อกี้นี่มันพอจะดับ มันพอจะดับเองนะครับ อีกครั้ง นะครับ โอเคมันก็ไปอย่างเงี้ย โอเค นะ เมื่อกี้นะครับมันมีอยู่บางช่วงแหละคงจะมันเร่งเองนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนสักพักหน่อย มันเร่งเองนะครับ คือเขาน่าจะบิด อะไรนะคันเร่งเองนะครับ ลองดู โอเคน่าแปลกจริงแล้วทำไม ไฟเบรกออกนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมว่า ก็ดีนะ แต่ว่ามันดังก็แก๊กๆอยู่เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องมันยัง อะไรนะ เครื่องมันยังแน่นอยู่นะครับ เห็นไหม ใกล้เลย เสียงมันก็จะดังหน่อยนะครับ น่าจะหนวกหูน่าดูนะโอเคครับ โอเคละ วันนี้นะครับ ก็ ใช้ได้แล้วนะครับก็เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับก็ถือว่า ใช้ได้ดีนะครับ สำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะ ดูยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ นี่แหละ ก็มัน คือ ก็พอขับขี่ไปไหนได้มาไหนได้นะก็ถือว่าแรงนะครับเนี่ยแรงนะ คือแรงเหมือนเดิมแหละเปลี่ยนลูกสูบอะไรใหม่นะ เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนวาล์วใหม่ข้างในนะครับ ข้างในนั่นนะ ข้างในนะครับ โอเคละนะครับนะ นี่ผมก็ล้างใหม่อีกรอบนึงเป็นรอบที่สองครั้งที่สองนะก็คือว่า โอเคแล้วนะครับ รถคันนี้ผมก็เอาไว้ใช้จนซ่อมไม่ได้นั่นแหละนะครับนะคิดว่างั้นนะ ก็เอาไว้ขับขี่เล่นตามไปมาตามหมู่บ้านนะครับจนคิดว่าเสียแล้วเสียอีกเสียแล้วเสียอีกจนซ่อมไม่ได้ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนอะไรนู่นแหละนะครับนะผมถึงจะ ขาย ของเก่าอะไรเสร็จเหล็กอะไรก็ว่าไปนะครับนะแต่เขาคงจะคิดว่าเขาคงจะอยู่กับผมได้นานนะครับนะ โอเคครับงั้นก็ขอจบการ นำเสนอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับนะผมก็ไม่มีอะไรที่จะนี่นะก็แค่ มา อะไรคือมาให้เพื่อนๆพี่น้องทราบความคืบหน้าเฉยๆว่ารถ หลังจาก รื้อถอนแกะจนเละหมดเละเฟะหมดแล้วเนี่ยสภาพ จะหลังจากนั้นจะเป็นอะไรยังไงนะครับก็นี่แหละครับนี่เห็นไหมครับก็ใช้ได้ดีปกติเหมือนเดิมนะครับพี่ช่างเขาก็ดีสุดยอดแล้วนะครับนะ <coughs> ประกอบใหม่ครับ เป็นอย่างที่เห็นนะครับโอเคครับงั้นก็ถ้ามีประโยชน์อะไรยังไงหรือ มีความรู้อะไรยังไงนะครับ ก็สามารถที่คอมเมนต์บอกกล่าวผมได้นะครับ แนะนำผมได้นะครับแล้วก็ ถ้ามีประโยชน์ต่อยังไงก็ขอ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ผมนะครับ ช่วงนี้วันสองวันนี้ผมก็หยุด พัก ในการทำงานในไซต์ก่อสร้างก่อนนะครับเพราะว่า ผมปวดแขนเมื่อยแขนมากเลยนะอย่างที่เห็นนะครับ ที่ ให้เล่าสู่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องชาวยูทูบเบอร์หรือ FC ที่ติดตามผมได้ฟังกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบการ แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับว่าจะเป็นผมจะนำเสนอหรือรีวิวคลิปอะไรไงต่อไปก็โปรดรอติดตามชมกันได้ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ